สวัสดีครับน้องๆพี่แมนยูนะครับแอดมินเพจเตรียมทหาร .com นะครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำเพจเพิ่มนะครับ เนื่องจากมีน้องๆสนใจนะครับในการสอบเข้านายสิบตำรวจเป็นจำนวนมากเนาะพี่ก็ทำเพจเพิ่มชื่อว่าดาวเงิน .com เนาะก็สามารถไปติดตามได้นะครับ เพื่อรับข่าวสารข้อมูลแล้วก็ข้อสอบเนาะแล้วทีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเรียนใน Facebook นะครับก็สามารถเรียนใน YouTube ก็ได้นะครับ ชื่อช่องว่าทำตามฝัน .com เนาะนะครับสามารถเลือกเรียนได้ 2 ช่องทางนี้เลยนะครับนะครับ ก็วันนี้พี่เอาข้อสอบนายสิบตำรวจนะครับ ในส่วนของวิชา ความสามารถทั่วไปมาฝากเนาะเป็นเรื่องอะไรเราลองไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลุยกันกับวิชาของความสามารถทั่วไปนะครับความสามารถทั่วไปนะ บางคนถาม นะครับความสามารถทั่วไปคืออะไรมันก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะ เราลองมาดูโจทย์เลยเขาบอกว่าจงหาค่าของ 5 นะครับคูณกับ2ยกกำลัง 5x เมื่อกำหนดให้32เนี่ยยกกำลัง x ส่วน2แล้วมีค่าเท่ากับ5บางคนถาม ถามหน่อยนะครับ ถ้าเจอข้อนี้นะครับเราควรทำไงดีนะครับบางคนบอกโหข้ามเลยครับ ไม่เอานะครับ ให้ คือข้ออย่างเงี้ยมาคุยกันก่อนว่าไอ้ข้ออย่างนี้นะมันควรเก็บเลยนะเพราะว่ามันเป็นข้อที่แบบเราไม่ต้องแปลงจาก ประโยคยาวๆนะครับ 2-3 บรรทัดมาเป็นตัวเลขมาเป็นประโยคสัญลักษณ์เนาะเราสามารถคิดเลขได้เลยจริงไหมข้ออย่างนี้นะครับควรเก็บพวกเลขยกกำลังอะไรอย่างนี้นะครับพวกแบบ หาตัวเลขถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะ ทยอย ติวให้เรื่อยๆเนาะมาเราลองมาดูกันเลยครับเขาบอกว่าจงหาค่าของ5เนี่ยนะครับคูณกับ2ยกกำลัง 5x โอเคป่ะนะครับซึ่ง5ของเราเนี่ยนะครับมันเป็นเลขคงตัวอยู่แล้วนะครับ5สบายมากทีนี้ที่เราต้องไปหาเขาจริงๆเนี่ยก็คือ2ยกกำลัง 5x จริงไหมซึ่ง2ยกกำลัง 5x เนี่ยหาอย่างไรซึ่งมันก็มีอยู่ข้อมูลเดียวใช่ไหมครับที่เขาให้มาซึ่งก็หาจากตัวนี้นี่เองเนาะ ทีนี้เราก็ลองมาดูว่า2ยกกำลัง 5x เนี่ยมันสัมพันธ์ยังไงซึ่งเราก็ได้นี้มาอีกแล้วนะครับว่ามันคือ5โอเคป่ะมันคือ5มันคือเลขธรรมดาเลยเนาะซึ่งไอตัวที่แปลกผิดแปลกนะครับที่มีตัวแปรมันก็คือ3ยกกำลัง x ส่วน2จริงไหมนะครับซึ่ง3ยกกำลัง x ส่วน2เนี่ยนะครับบางคนถาม เนี่ยครับ32กับ2เนี่ยมันไม่เห็นจะฐานเหมือนกันเลยเราจะหาได้จริงๆเหรอมาเราลองมาดู concept กันเลยเนาะ สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับถ้าเกิดทำโจทย์บ่อยๆนะเราจะมองออกได้ทันทีเลยว่า32เนี่ยนะครับหรือถ้าอาจจะไม่เคยเจอนะครับเราอาจจะใช้การแตกผังต้นไม้นะครับคือการแยกตัวประกอบแบบย่อยๆเนาะเนี่ย32เนาะมันเกิดจากอะไรมันลงท้ายด้วย2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเลขคู่หารลงตัวแน่เลยนะครับ ก็แยกได้เป็น2เนาะ2เนี่ยเอาไปหารสั้นเนาะนะครับ2 1 2นะครับเหลือเศษ1เนาะก็2 6 12ใช่ไหมครับลงตรงกับตัวหลังเนาะเราก็แยกมานะครับสรุปก็คือ32เนี่ยมันเกิดจาก2คูณกับ16ไม่เชื่อลองคูณกลับได้นะครับ16 2จะได้32โอเคนะ16เนี่ยนะครับมันยังเป็นเลขคู่อยู่มันแยกได้แต่2เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราหยุดเลยนะครับ ก็แยกได้6เนี่ยไอ้3ขอไป16มันเกิดจาก2คูณอะไรเอ่ย8 2 16ใช่ไหมครับ2 8 16ว่าไป8อีกแล้วแยกได้นะครับ8ก็แยกได้เป็น2คูณกับ4จริงปะ4เนี่ยก็แยกได้เป็น2คูณ2เห็นไหมสังเกตดูนะครับ ที่เราได้มาเนี่ยปุ๊บตัวสุดท้ายของแต่ละสายเนาะ มันจะเป็นไงหมดเลยมันคือเลขอะไรเอ่ยคือเลข2ซึ่งเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เนาะมันก็ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังอย่างนี้ได้นะว่าไอตัว32เนี่ยมันเกิดจาก2คูณ2คูณ2กี่ตัวนับมา1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะ2คูณ2คูณ2 3ตัวแล้วคูณ2คูณ2ซึ่งนะครับถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังมันก็คือ2ยกกำลัง5นั่นเองนะครับมี5ตัวถูกไหมนะครับ2ยกกำลัง5ไม่ใช่2คูณ5แล้วได้10นะครับอันนี้ผิดเลยนะครับ2ยกกำลัง5ก็คือ2คูณกัน5ตัวโอเคนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับตามสมบัติของเลขยกกำลังเนาะพี่ขอเปลี่ยนฐานเนี่ยนะครับซึ่งคือเลข32ให้อยู่ในรูปของ2ยกกำลัง5มีค่าเท่ากันนะ2ยกกำลัง5โอเคนะ ทีนี้นะครับมันยกกำลังด้วย x ส่วน2อยู่พี่ก็ขอวงเล็บหน่อยเพื่อกันไม่ให้มัน5เนี่ยมันไปชนกับ x ส่วน2เนาะมันก็คือ x ส่วน2เห็นปะเปลี่ยน32ให้อยู่ในรูปของ2ยกกำลัง5โอเคนะทีนี้5เนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาเราลอกมาเหมือนเดิมเลยโอเคปะ เห็นไหมเห็นภาพอะไรขึ้นไหมครับ นี่ เป็นฐาน2เหมือนกันแล้วใกล้ความจริงแล้วนะครับมาเราลองมาดูกันเลยเนาะ ซึ่งตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับถ้าเกิด ไออยู่ในรูปอย่างนี้นะเช่น a ยกกำลัง m เนาะทั้งหมดยกกำลัง n มันก็คือ จะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n นะถ้าใครเข้าใจว่า a ยกกำลัง m เนี่ย นะครับทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m แล้วก็ n พอกระจายเข้ามาได้เป็นอย่างนี้ผิดเลยนะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับมันจะได้แบบแรกนะ โอเคนะครับผม เป็นสมบัติเลขยกกำลังนะครับลองไปทวนดูเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ว่า2ยกกำลัง 5x ส่วน2เนาะ คือใช้สมบัติเมื่อกี้นะครับจะได้เป็นแบบนี้ละจะมีค่าเท่ากับ5โอเคป่ะนะครับใช้สมบัตินี้เนาะ ก็คือเอา x ส่วน2เนี่ยไปคูณกับ5โอเคนะก็จะได้เป็น 5x ส่วน2เนาะ ทีนี้ นะครับสังเกตดูเราได้แล้ว2ยกกำลัง 5x แต่มันยังมีส่วน2อยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดส่วน2โดยการ นะครับคูณ1ส่วน2นะครับยกกำลัง1ส่วน2นั่นเอง ขออภัยยกกำลัง1ส่วน2ทั้ง2ด้านโอเคป่ะยกกำลัง1 2ทั้ง2ด้านนะครับ แล้วทีนี้เราทำไงต่อ ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง อันนี้ครับ2มันก็จะตัดกับ2ยิงไหมนะครับ <coughs> มีคนคิดถึงนะครับมาเราต่อ อันนี้ก็ยกกำลัง 5x เนาะ นี่ได้เป็น5ยกกำลัง1ส่วน2ยิงไหม นะครับ <coughs> มาเราลองมาต่อเลยนะครับ แล้วก็ ทีนี้ <coughs> ได้อย่างนี้แล้ว โอเคปะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นหน่อยดีกว่านะครับ ที่ไม่พอแล้วรู้สึกว่าเบียดบัง นะครับ มา ที่พอแล้ว โอเคนะครับ เราได้มาแล้วว่า 5 นะครับ ยกกำลัง ไอ้2ยกกำลัง 5x เนี่ยนะครับ อ๋อ ขออภัยคิดผิดนะครับ โทษนะครับ คือไปกำจัดได้ไง เอาใหม่ มาเดี๋ยวลบใหม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อกี้ผิดอะไรนะครับ ผิดเป็นครูนะครับ ผิดมากก็เป็นครูใหญ่นะครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นผอ.กระทรวงการศึกษาอะไรของเขานะมา โทษ1ส่วนไอ้5ยกกำลัง 5x ส่วน2โทษมาที่ผิดเองนะครับ วิธีการก็คือให้เรานะครับ ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างเนาะ2 2ใช่ไหมมันจะตัดกันเห็นไหมนะครับ2จะตัดกับ2เมื่อกี้พี่ยกกำลัง1ส่วน2นะซึ่งผิดนะโทษนะครับ แล้วก็อันนี้ก็5ยกกำลัง2โอเคป่ะนะครับ ถ้า1ส่วน2มันจะกลายเป็น5ยกกำลัง x ยก2ยกกำลัง 5x ส่วน4เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นนะครับ จะไม่ใช่ยกกำลัง2แล้ว เดี๋ยวลบไปหมดเลย นะครับผม ยกกำลัง2นี่นะครับ เรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็ได้แล้วว่า5ยก2ยกกำลัง 5x เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ5ยกกำลัง2เองมานะครับ ทีนี้5ยกกำลัง2มันก็คือ5คูณ5นั่นเองเนาะโอเคป่ะนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ25โอเคไหมพอมีค่าเท่ากับ25แล้วเนี่ยเนาะเราก็เอาไปคูณกับ5นั่นเองเนาะไอ้ที่เขาถามนะครับก้อนนี้ ยกมาตรงนี้5ยกกำลัง ขอไป5คูณกับ2ยกกำลัง 5x นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ5เนี่ย อันนี้คือคนละส่วนแล้วนะกับด้านบน คูณกับไอ้2ยกกำลัง 5x ก็คือ25นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ125นั่นเองเนาะถ้าลองเอาไปคูณดูเห็นไหมนะครับ มีค่าเท่ากับ125เนาะ นะครับผม ประมาณนี้ก็จะตอบช้อยไหนเอ่ย ตอบช้อย4จริงไหมนะครับผม ประมาณนี้เห็นไหมไม่ยากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ความรู้ไปนะครับ ก็ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ไปทวนได้นะครับตรงนี้มันต้องพยายามกำจัดตรงนี้นะ เมื่อกี้ที่ตรงนี้แล้วก็ต้องพยายามกำจัดส่วน2ใช่ไหมแล้วก็คูณ2เข้าไปนะครับ เพื่อให้2เนี่ยมันไปตัดกับส่วน2ใช่ไหมนะครับ โดยการยกกำลังเนาะมันต้องทำทั้ง2ข้างโอเคป่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะ มานะครับผมอยู่กับข้อ2กันของเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเก็บพี่บอกแล้วนะครับ เราต้องมาเรียนรู้กัน เขาบอกว่าจงหาค่าของ3วงเล็บ2 a กำลัง2จริงปะนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับเขาให้มา27ยกกำลัง a บวก2เนาะขอไป a 2a บวก2คูณด้วย1ส่วน3ยกกำลัง 4a ลบ3จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน27เนาะเราก็หาจากสมการนี้แหละนะครับ ไม่พ้นข้อนี้นะครับ ปึ๊บ หายังไงเอ่ย วิธีการเนาะวิธีการ คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยนะครับ เรามาทำจากตรงนี้ก่อนนะ มาดูนะ มันคืออะไร3เนี่ยวงเล็บนะวงเล็บเนี่ยบอกเสมอนะครับ มันคือการคูณอย่าไปตกใจกับมันนะครับ บางทีเนาะถ้าบางคนยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เนาะมันคือการคูณนะครับ เขียนเลขติดกันเนี่ยก็คูณ2กับ a กำลัง2เนี่ยนะครับ มันก็คือ2คูณกับ a กำลัง2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือ3คูณ2คูณ a กำลัง2จริงไหมแค่นี้เองนะครับ การคูณสลับที่ได้เราคูณไปเลยนะครับ3คูณ2เนี่ยได้6แน่ๆนะครับ มันก็คือ6คูณกับ a กำลัง2พี่ขอเขียนติดกันมันก็คือ6คูณกับ a กำลัง2เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เราหา a กำลัง2ได้ปุ๊บจบนะครับ a กำลัง2คืออะไร a กำลัง2ก็คือ นะครับ a คูณ a แค่นี้นะครับ สรุปก็คือถ้าเราหา a จากสมการที่เนี่ยครับลูกศรชี้ไปได้นะ จบเกมจบเลยครับ มาเราลองมาดูเลยเนาะ สังเกตดูอันนี้เป็น3อันนี้เป็น27อันนี้เป็น27สังเกตเลขฐานนะเลขฐานสำคัญมากเนาะ27เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ3 9 27จริงไหมนะครับ9เกิดจากอะไรครับเกิดจาก3 3ใช่ไหม3 3ได้9โอเคป่ะนะครับ ทีนี้มันก็คือกี่ตัวเอ่ย1 2 3ไอ้27เนี่ยมันก็คือ3ยกกำลัง3จริงไหมเนาะเพราะว่ามี3ตัว1ตัว2ตัว3ตัวนะครับมันเลยได้เป็นตัวนี้โอเคไหมนะครับง่ายๆทีนี้คอนเซปต์ของเราก็คือ เนาะ ก็จะเป็น27เนี่ยนะครับพี่ขอมองเป็น3กำลัง3ใช่ป่ะที่เมื่อกี้ที่เราเขียนว่าเท่ากันโอเคนะที่เราเขียนว่าเท่ากันอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะมันก็คือ3กำลัง3เนาะ ยกกำลังด้วยนะครับก็คือตัวนี้ 2a บวก2อันนี้ทันไหมนะครับ เพราะว่าเนาะสิ่งที่พี่ เขียน a ไม่สวยเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะบอกก็คือ นะครับ พี่ขอเปลี่ยนแค่เลขฐานเองเนาะเปลี่ยนจากเนี่ยนะครับเปลี่ยนจาก27ของเราเป็น3ยกกำลัง3แค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนเดิมเลยก็คือยกกำลัง 2a บวก2จริงวะนะครับคูณด้วย เนาะไอตัวนี้ไม่มีอะไรมากเพราะมันฐาน3อยู่เนาะแต่ขอย้ายขึ้นไปด้านบนซึ่งสมบัติของเลขยกกำลัง1ส่วน a กำลัง m เนาะจะมีค่าเท่ากับ a กำลังลบ m นะครับพอเราตบขึ้นไปด้านบนนะครับเลขยกกำลังจะเปลี่ยนไปทันทีก็คือจะเปลี่ยนเป็นลบโอเคป่ะนะครับโดยที่ ฐานมันยังเหมือนเดิมฐานยังเป็น a เหมือนเดิมอย่าไปใส่ลบด้านหน้า a นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวใครที่ยังไม่มีสรุปสูตรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะเราอันนี้ดูไปตามนี้เลยนะครับ เนาะ ก็3ยกกำลัง3ใช่ไหมเนาะวงเล็บ2ยกกำลัง 2a บวก2โอเคป่ะเนาะ ทีนี้เราลองมาดูนะครับพี่ก็ขอตบขึ้นไปด้านบนเนาะซึ่งพอตบขึ้นไปด้านบนจาก 4a นะครับลบ3มันก็จะกลายเป็น ลบ 4a ลบ3จริงไหมนะครับคูณลบเข้าไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นลบ 4a ถูกไหมลบเจอลบเปลี่ยนเป็นบวกแล้วก็ลาก3ลงมาแค่นี้เองนะครับง่ายๆเห็นไหม เราก็จะได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย3ลบ 4a เนาะอันนี้เขียนสลับที่ไม่มีอะไรนะครับเขียนให้มันดูง่ายเนาะ ต่อเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ทำไงต่อดี นะครับเราก็เขียนเป็นพี่ตบขึ้นไปด้านบนแล้วนะมันจะได้เป็นตัวนี้ใช่ไหมพี่ก็ขอเปลี่ยนตบขึ้นไปด้านบนปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น3ยกกำลัง3ลบ 4a โอเคป่ะนี่คือเปลี่ยนแล้วนะครับที่พี่เปลี่ยนให้เมื่อกี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมันคือ3ยกกำลัง3ถูกไหมขอเปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง3เข้าใจตรงกันนะครับ ตบขึ้นไปด้านบนก็จะกลายเป็น3ยกกำลังลบ3นะพอตบขึ้นมาด้านบนเป็นลบโอเคนะ นี่เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้ขอลบนะถ้าจดไม่ทันพอสไว้แล้วก็ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผม ทีนี้ทำไงต่อเอ่ย นะครับง่ายแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ m ยกกำลัง n นะ คูณกับ m ยกกำลัง p จะมีค่าเท่ากับ m ยกกำลัง n บวก p โอเคนะฐานเหมือนกันนะครับคูณกันเอาเลขชี้กำลังหรือว่าเลขด้านบนนั่นแหละครับมาบวกกันโอเคนะ ครับผม3เนี่ยนะครับไอ้มันจะเข้ากับ concept เมื่อกี้เลยก็คือ เนาะสมบัติเลขยกกำลังตัวนู้นใช่ไหม มันจะ ใช้สมบัติเลขยกกำลังแบบเดิมก็คือมันคือคูณกันถูกไหมนะครับ3เนี่ยพี่ก็ขอกระจายเข้าไปคูณนะครับคูณกับ 2a กับคูณกับ2จริงไหม แล้วก็จะได้เป็น 6a 3คูณ2ได้6เนาะแล้วก็มี a ก็จะเป็น 6a บวกกับ3คูณ2ได้6โอเคนะนี่เข้าใจตรงกันนะครับ คูณกับ ไม่คูณเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวทำไปทีละอันนั้นก็ได้นะครับจะได้เข้าใจตรงกันเนาะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะไม่ได้ทำอะไรเขาก็ลอกมาเลย3ยกกำลัง3ลบ 4a เนาะจะมีค่าเท่ากับ3ยกกำลังลบ3โอเคป่ะนะครับ ซึ่ง3ยกกำลังลบ3เนี่ยพี่ขอย้ายมานะ ย้ายมาฝั่งนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ย้ายข้างมา3ยกกำลังลบ3บางคนถามทำไม ย้ายมามันต้องอยู่ด้านล่างเพราะว่าอันนี้มันคูณอยู่กับ1จริงไหม ครับแต่เราคือ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นจริงไหมมันคูณอยู่1เราไม่จำเป็นต้องเขียนแต่อันนี้เขาอธิบายเข้าใจเฉยๆซึ่งมันคูณอยู่ใช่ไหมมันก็ย้ายมาหารจริงไหมนะครับแค่นี้เองเนาะ นะครับมา พอย้ายมาหารนี้ปุ๊บพี่ขอตบนะตบอันนี้ย้ายมาแล้วนะครับฝั่งนู้นไม่มีแล้วเหลือแค่1แล้วโอเคป่ะเนาะพี่ขอตบให้ไปอยู่ด้านบนเนาะตบให้ไปอยู่ด้านบนก็จะได้เป็น3ยกกำลัง 6a เนาะบวก6คูณกับ3ยกกำลัง3ลบ 4a นะครับตบจาก3ยกกำลังลบ3ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็น3ยกกำลัง3โอเคป่ะมีค่าเท่ากับ0เนาะ นะครับผม ผิดแล้ว นะครับอย่าไปเท่ากับ0นะผิดเลยนะครับมีค่าเท่ากับ1นะครับเราย้ายมาคูณเราย้ายมาจากการคูณนะไม่ใช่ย้ายมาจากการ บวกนะครับเนาะ เราก็ลองมา ดูกันต่อเลยทีนี้สังเกตดูเป็น3หมดแล้ว เป็น3หมดแล้วเนาะ ฐานเป็น3ครับฐานเหมือนกันเข้า concept เมื่อกี้เลยนะครับ ฐานเหมือนกัน ทำไมดูไม่ได้นี่ครับ concept นี้ ฮึบ ฐานเหมือนกันนะครับคูณกัน ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันนะเพราะฉะนั้นจะได้3เนี่ยยกกำลัง 6a บวก6เนาะอันนี้ตัวแรกเนาะปุ๊บคิดไปแล้วตัดไปเลยนะครับ บวกกับ3ลบ 4a คิดแล้วตัดไป บวกกับ3ปุ๊บตัดครบแล้วนะครับตัดออกให้หมดนะครับถือว่าเราคิดแล้วนะครับอันฝั่งนี้เท่ากับ1บวก3โอเคนะ นะครับทีนี้เราก็ a ก็รวมกับ a 3a ลบกับ 4a ได้เท่าไหร่เอ่ยไล่มาก็ได้นะครับจะได้ง่าย 6a บวกกับ 3a ได้เท่าไหร่เอาเลขด้านหน้ามาบวกกันก็จะได้ 9a จริงไหมเอาเลขด้านหน้ามาบวกกัน6บวก3ได้9นะครับเป็น a เหมือนเดิมโอเคนะลบ 4a ก็จะได้เป็นบวก 5a โอเคนะ 3กับ6กับ3บวกกันก็จะได้เป็น9จริงไหม นะครับก็จะได้เป็น 5a อันนี้ได้9นะบวกกับ9จะมีค่าเท่ากับ1โอเคป่ะ 5a บวก9มีค่าเท่ากับ1ทีนี้นะครับ เราทำไงต่อดีเนาะ ซึ่งถ้าเกิดมันได้1นะอยากจะบอกสมบัติอีกตัวหนึ่งก็คือ a ยกกำลัง0นะ จะมีค่าเท่ากับ1โอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอเขียนเป็น3กำลัง0โอเคป่ะ นะครับขอเขียนเป็น3กำลัง0โอเคนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้พอเป็น3กำลัง0มันมีเครื่องหมายเท่ากับจริงไหมนะครับเราสามารถเอาเลขยกกำลังเนี่ยหรือว่าเลขตัวด้านบนอ่ะมาเท่ากันได้ทำไมเอามาเท่ากันได้นะเพราะว่าฐานเป็น3เห็นปะนะครับ เพราะฉะนั้น มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยมันก็หมายความว่าล่างเท่ากับล่างเมื่อล่างเท่ากับล่างนะก็คือฐานเท่ากับฐานบนก็จะเท่ากับบนเช่นกันจำแค่นี้คอนเซ็ปต์มันก็ได้เป็น 5a อันนี้ขึ้นสมการใหม่แล้วนะ 5a บวก9จะมีค่าเท่ากับ0เนาะย้ายไปย้ายข้างครับบวก9ย้ายไปเป็นลบ9โอเคนะย้ายข้างธรรมดาอันนี้ คูณกับ5 5เนี่ยคูณกับ a อยู่ก็ย้ายไปหารเนาะ แค่นี้เองนะครับ0ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องอะไรกับมันไม่ต้องมายุ่งนะ a ก็จะได้เป็นลบ9ส่วน5โอเคป่ะนะครับผมได้แค่นี้เอง นะครับ ก็ได้แล้วว่า a เนี่ย a ของเราเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับลบ9ส่วน5โอเคป่ะ มาลองจับมาดู นี่นะครับ3เนี่ยคูณกับ2เนาะก็คือ6นะครับ แล้วก็ a กำลัง2ก็คือลบ9ส่วน5โอเคป่ะ แล้วยกกำลัง2โอเคไหมอันนี้ทันไหมนะครับ ก็คือแทน a นั่นแหละว่าเท่ากับลบ9ส่วน5แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ทำไงต่อเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับคิดเลขออกมาแค่นั้นเองนะครับ3คูณ2ได้6เนาะ ลบ9ส่วน5นะครับยกกำลังออกมามันก็คือได้ด้านบนนะคือลบพอยกกำลังออกมามันก็คือลบ9ส่วน5คูณกับลบ9ส่วน5ลบคูณลบก็จะกลายเป็นบวกคำตอบเป็นบวกแน่นอนครับเรื่องลบไม่ต้องไปซีเรียสคิดเลขพอนะครับคิดเลขพอ9ยกกำลัง2นะครับก็ได้81เนาะส่วนใน5ยกกำลัง2เพราะว่าคูณมันจะยกกำลังนะครับกระจายเข้าไปตามสมบัติเลขยกกำลังเนาะ ก็ได้5กำลัง2ก็คือ25นั่นเองนะครับแค่นี้นะครับ ก็จะได้เป็น6คูณกับ81ก็จะได้ 8 6 48 บวกกับ1เอ้ยโทษ8 6 48 ใช่ปะนะครับแล้วก็6เนาะ ส่วนด้วย25ประมาณนี้นะครับ นี่ได้แล้วนะครับเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมโจทย์เป็นแบบนี้นะแต่ก็ลองทำดูนะครับทำฝึกฝนไว้ วันจริงอาจจะเลขสอบแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเลขสอบแบบเลขสวยก็ได้เนาะลองดูนะครับ ก็ไม่ยาก ถ้าได้ความรู้ไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อสอบใหม่ๆนะครับที่พี่จะลงเนาะใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับผมใครยังไม่เข้ากลุ่มติวฟรี เข้านายสิบตำรวจนะครับรีบเข้าเลยนะครับจะได้อัปเดตก่อน ที่อื่นเลยนะครับเพราะว่าลงเพจเสร็จก็จะรีบแชร์ไปเลยนะครับ ก็จะพยายามลงให้ บ่อยที่สุดเนาะจะได้ความรู้มากที่สุดเนาะ พยายามลงให้นะครับลงก็จะเป็นลงช่วงเวลาครับประมาณช่วงทุ่มนะครับช่วงทุ่มนะครับหรือไม่ก็ช่วง 10 โมงช่วงเที่ยงอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นช่วงนี้นะครับลองเฝ้าติดตามดูดีๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม